นี่สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา FC มา ร้านทุเรียนนะครับผมร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผมพิกัดถนนราชพัฒนานะครับโอ้โหมาเจอก็ออเดอร์4ลูกปังๆเลยนะผมในแฟนเพจนะทุกคน สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะทุกคน เบิ้งเฮียเบียร์กูนะ
หันหลังเหรอ
โอ้สวยๆครับ
งามบ่พี่เบา
งามๆครับงามคือเก่า
เนื้อห่าม
เนาะ เนื้อ ห่ามไก่ฉีก
ขอดูหน่อยเบียร์
บอกแล้ว
นี่นะคะลูกค้าอันนี้จะเป็นเนื้อห่ามเนื้อไก่ฉีกนะคะสี่ลูกออเดอร์เข้ามาอีกนะคะ
กูน่ะ เนี่ย สวยๆมาก
อันนี้ก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งนะคะลูกค้า
นี่
ส่งออเดอร์นะคะ
ออเดอร์เข้ามารัวๆเลยนะผมสั่งซื้อในแฟนเพจ ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินคอยตอบนะครับส่งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับทุกคน
วันนี้ขายจุดเดียวนะคะบ่าวทุกคน
อ๋อครับผม วันนี้ค่ะ
น่าจะจุดเดียวไปตลอดปีนั่นแหละเพราะว่าผู้ช่วยไม่ว่างเลี้ยง
จุดเดียว ผู้ช่วยอยู่
ลูกอ่อน
ครับบ่มาเลี้ยงอยู่นี่โอ้ยากอีกแล้วเนาะครับเนาะอยู่บ้านเขาพุ่นละ
บ่ถึงดูแลยายพร้อมเนี่ย
อ๋อครับ
ตาเสียเราบ่มีหมู่
ครับ บอกแล้วป๋าเบียร์เริ่มไว้หนวดแล้วนะครับผมมีลูกสาว
เดี๋ยวมื้ออื่นนี่แหละจะไล่ออกค่ะ
สวยๆครับ
ลูกน้องสี่คนหนวดออกหมดแล้ว
ครับ ถ้ามีลูกสาวต้องหน้าเกรงขามไว้ก่อนครับ เรา อัปเดตนะครับเปิดร้านแล้วนะครับผมกับร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจวันนี้วันแรกนะครับทุกคน
นี่นะคะลูกค้า
ออเดอร์สั่งได้เลย
นี่จะเป็นเนื้อห่ามฉีกเนื้อไก่หรือว่าเนื้อไก่ฉีก
วันนี้โลกรัม กิโลละ250 บาทนะครับทุกคน ต้องพอขาปอก
นี่เนื้อสวยมากเลย
ครับสวยๆสวยขอบคุณครับผม ออเดอร์4ลูกนะครับ แอดมินวันนี้ รอตอบ หรือไม่ก็เข้าไปดูในแฟนเพจได้ครับ
ออเดอร์ได้กันทุกบ้านอดใจรอหน่อยนะคะลูกค้าที่สั่งเข้ามาค่ะโอนตังมาแล้ว
ในแฟนเพจ ร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะทุกคน
จ้า โอนตังมาแล้วรอรับได้เลยนะคะทยอยส่งไปทีละบ้านละบ้านนะคะตอนนี้ติดอยู่6บ้านนะคะลูกค้า
อู้ออเดอร์6บ้านแล้ว
บ้านละ4 ลูกเลยนะคะ
บ้านละ 4 ลูกเอาแล้ว
ก็ขอขอบคุณนะคะลูกค้า
บัวนะ สวยๆขอบคุณครับสวยงาม
ก็ขอขอบคุณทุกบ้านเลยนะคะ ที่อดใจรอนะคะ
บอกว่าลูกค้าบอกว่าในซอยมิตรทีนี่บอกเลยว่า รอร้านน้องป๊อป ทุเรียนวินเทจ ไว้ใจเจ๊นุชกับเฮียโจครับแล้วก็เสี่ยเบียร์ครับ โอ้สวยครับขอบคุณครับ ลองดู
นี่นะคะ เล็ก ลูกเล็กแต่เนื้อใหญ่เนื้อเยอะนะคะลูกค้า เนื้อแน่นๆเลยนะคะ
ปอกเก่งครับทุเรียน
โอนเงินไปแล้วนะคะจ้าขอบพระคุณค่ะรับรองได้เลยนะคะ
ว้าสวยๆรอรถ
รออีกรอรถเข้ามาแล้ว ค่ะตอนนี้กำลังเรียกรถไลน์แมนเข้ามาค่ะแป๊บนึงนะคะตาม
โอ้อ๋อ
ไม่ใช่ตามคิวก็เสร็จไปแล้วหลายบ้านแล้วนะคะบ้านนี้บ้าน
เสร็จไปแล้วหลายบ้านแล้วแต่รอรถ
ละ4 ลูกค่ะพี่บ้านละ2 ลูกก็มีนะคะ ค่ะโอนตังมาแล้วค่ะได้ค่ะพี่ได้ทุเรียนเรามีเยอะค่ะ
<laughs>
ขอบคุณนะคะ นี่นะคะเนื้อไก่ฉีกติดเนื้อไก่เนื้อแข็งๆค่ะ
โอ้ สวยๆครับ มีแต่ลูก สวยๆเลยนะวันเนี้ยมาก่อนได้เลือกก่อนนะทุกคนมีทุกเนื้อเลยนะครับผมกรอบนอกนุ่มในสุก หวานพร้อมทานเนื้อไก่ฉีกมีครับผม
ทุเรียนมีเยอะ 450โลแกะได้ทุกลูกนะคะลูกค้า
สั่ง add ไลน์ได้นะ
จะมีเนื้อสุกเนื้อหาม
08327 เอ้ย 3276230
เนื้อกรอบนะคะมาดูกันค่ะ
นี่เป็นเนื้อไก่ฉีก
นี่เนื้อไก่ฉีกนะคะลูกค้า
ครับผมขอบคุณครับ เนื้อไก่ฉีก
นี่นะคะ
สวยๆเลย เก่งๆครับ ขายหน้าร้านขายออนไลน์ได้โอ้โหบอกเลยว่าสุดยอด ทางร้านก็จะเรียกรถมารับนะครับแล้วก็ลูกค้าก็จ่าย ค่ารถเองนะครับ ทางร้านก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับค่ารถนะครับทุกคน บอกเลยว่าลูกค้าประจำนี่บอกว่า
โลละเท่าไหร่
เชื่อใจนะครับเชื่อใจเจนุชนะ
สิริพร ตอนนี้ช่างยกลูกกิโลละ 250 บาทค่ะคุณสิริพรนี่นะคะลูกไซส์นี้ก็จะประมาณ2
สั่งมา ขอแค่บอกนะครับ
โลกว่านะคะมี5 ภูนะคะ ช่างยกลูกกิโลละ250 บาทเป็นเบอร์สวยเบอร์กล่องเนื้อหนึ่งเลยนะคะ นี่นะคะให้ดูหน้าตาเลยนะคะ นี่นะคะเปลือกจะบางแบบนี้เลยนะคะเนื้อจะสวยแบบนี้เลยนี่มาดูหน่อยเฮียดูหน่อย
ครับสวยครับขอบคุณครับ สวยจริง
นี่นะคะลูกค้าเนื้อจะแบบนี้เลย เนื้อเปลือกบางเนื้อดีมากเลยนะคะเนื้อแน่นๆเลยนะคะลูกค้านี่นะคะไม่ใช่บางสุดเท่าภูนี้นะคะ
บอก สวยครับ สวยๆยั่วๆกันทั้งนั้นเลยทุกคน
เอาแบบกำลังกินแต่ไม่เละไม่นิ่มมากนะคะได้เลยค่ะคุณพี่แอดเข้ามาแชทเข้ามาเลยน้องแอดมินกำลังไล่ตอบอยู่นะคะลูกค้า แอดเข้ามาเลยนะคะ สั่งได้เลยนะรอบนี้ถ้าผิดหวังก็จะรอบต่อไปก็น้องก็จะปรับปรุงขึ้นมานะคะเพราะว่ารอบแรกนะคะแต่ว่าจะพยายามทำให้ตรงสเปคเลยนะเนื้อได้แบบตรงสเปคเลย
ว้าว สวยๆครับ สวย
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเนื้อเกรดพรีเมียมนะคะถูกปาก
สวยทุกภูเลย
ครับผมมีกล้องฟังเหรอ
มาดูว่าจะสวยยันภูสุดท้ายไหม ใช่แม่ค้าจะทำการเปลี่ยนให้ทันทีนะคะลูกค้า ให้พี่บ่าวดูด้วย
งามงาม สวยครับ ขอบคุณครับผม
ด้านนี้ด้วยค่ะ
ภูใหญ่ๆแน่นๆเลยทุกคน
ไส้ไม่ซึมไม่แฉะนะคะลูกค้า เล็กแต่มีแต่เนื้อแน่นๆเลยนะคะ
เอาไปยั่วๆนะครับผมสามารถติดตามในแฟนเพจร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจได้เลยนะครับเจนุชก็
แม่ค้าจะให้ เดี๋ยวน้องแอดมินจะใช้โทรศัพท์ไปตอบ
คอย
นะคะ
นี่ครับผม
ไปตอบลูกค้าในแชทนะคะ
คอยไลฟ์สดไลฟ์สด
แม่ค้าจะขอหยุดไลฟ์ลงอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ให้ลูกจะทยอยจะมาไลฟ์ให้ลูกค้าได้ดูเรื่อยๆนะคะ
ไลฟ์สด ไลฟ์สดอัปเดตทุกวันประเดิมวันแรกนะครับทุกคน
ถ้าส่งคิดยังไงตามระยะทางเลยค่ะ
มาช้า มาช้าแต่มานะ เจ๊บอก
ถ้าส่งคิดยังไงคะตามระยะทางความเป็นจริงเลยนะคะ
ตามระยะทางครับ 254
ไม่มีบวกเพิ่มนะคะลูกค้า นี่นะคะ ตอนนี้ช่างเฉพาะเนื้อเราขายกิโลละ650 บาทเนื้อเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ลูกๆ250 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้า นี่เนื้อดีมาก
พูดนะ โอ้ ครับผม
นี่เจ้าเดียวกันบ้านเดียวกันแต่แพ็คคนละลูก
อ๋อ บ้านนี้4ลูกเลยนะทุกคน รับไปต่อก็กำไรงามนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าที่สละเวลามาดูไลฟ์สดเรา
เย็น ที่ ร้านเย็นนะครับ มีร่มไม้โอ้ เหมาะเลย
ผมไม่ไงเนาะ
แม่นครับเหมาะเลย
เย็นพร้อมเนาะ
เย็น ลมสบายเลย
จะส่งต่างจังหวัดไหมจัดส่งค่ะลูกค้า
โอ้
นี่นะคะ
อ๋อ มีออเดอร์ส่งต่างจังหวัดด้วยนะทุกคน
เดี๋ยวน้องแอดมินก็จะบอก
สามารถสั่งได้เลยนะครับเข้าไปสั่งในแฟนเพจร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจได้
จะ ส่งต่างจังหวัดเนี้ยทำยังไงส่งยังไงก็ต้องบอกลูกค้าหน่อย
ก็ โทรมาหรือว่า add ไลน์มาสอบถามราคาส่งครับ
อ๋อ แอดไลน์มา
add ไลน์มา ถ้าเอาเยอะเราก็จะให้ราคาส่งนะคะ ลูกค้าเพราะว่าทางร้านเราจัดส่งนะคะถ้า100 โลขึ้นไปก็จะอีกราคาหนึ่งนะคะ
สวยครับ อ๋อ
ลูกค้า
สุดยอด เดี๋ยวเจ๊จะคัดให้นะครับ เป็นราคาส่ง
จะเป็นส่งไปรษณีย์นะคะ ลูกค้าส่งวันนี้ถึงบางครั้งก็เย็นนี้นะคะ ต่างจังหวัดนะคะ
ผลไม้ด่วน
อยากส่งลูกสองลูกต่างจังหวัดเราก็จัดนะคะ ลูกค้า ลูกแรกคิดยังไง ลูกสองคิดยังไงต่างจังหวัด
โอ้สวยครับ ขอบคุณครับ
ก็แล้วแต่แม่ ในโทรศัพท์
ลูกที่สองก็
ร้อน
เดี๋ยวพูสุดท้ายแล้วนะคะแม่ค้าจะหยุดไลฟ์ลงนะคะ
นี่
ลูกค้าที่เข้ามาช้าก็กดดูย้อนหลังได้เด้อแม่ค้าจะจัดออเดอร์นะคะเพราะว่าออเดอร์แน่นมากเลยนะคะจะช่วยๆกันนะคะตอนนี้ออเดอร์แน่นค่ะไม่มีที่วางแล้วนะคะ
ไปจัดออเดอร์แล้ว add ไลน์ได้เลยนะทุกคน
นี่มาดูพูสุดท้ายกันค่ะ
0833276230 นะทุกคน สุดท้ายยังสวย
นี่สุดท้ายแบบสวยๆเลยนะคะ
แล้วก็
สวัสดีค่ะ
0632389242 0983378825 นะทุกคน
แจ้งเฉพาะแม่บอก
โอ้ย จัดออเดอร์
วางได้กันนะคะ
บ้านนี้สวยๆเลยนะครับ แวะมาได้เลยนี่ พร้อมขายพร้อมขายครับทุกคน แวะมาเลยนะครับผมซอยมิสทีนถนนราษฎร์พัฒนานะครับผมเขตสะพานสูง กรุงเทพมหานครนะครับทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้มีเยอะมีเยอะ วันแรกเจ๊บอกว่าจัดมา 400 โลเบาๆครับผมเอาคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะครับผมเป็นทุเรียนหมอนทองระยองนะครับผมวันนี้ก็ เปิดร้านวันแรกนะทุกคนขายดีเฮงๆปังๆครับ สวัสดีครับ